จัดเต็มอีกแล้ววัยรุ่น เชฟสี่ประตูเขียวพลังใบ เบิ้ลตัด <laughs> ซับระเบิด ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวงวดผ่อนเจ็ดพันบาทตลอดสัญญานะมือกล้องติดไปฝาผนังมันแล้วแม่งแตะนิดเดียว โอ้ยขนาดแตะนิดเดียวมันทำไมมันตัดดีเลยวะคันนี้ คือตัดดีครับพี่น้องคือตัดดีแค่นะพวงมาลัยนะดีนะมือจับนะไทเทเนียมวัดบงวัดบูดนะจวดจัดแน่นอนนะไอ้โทรมาเลยไอ้ไอ้เซม ขอจองสี่ประตูเขียวพลังใบหน่อยดาวศูนย์บาทพอขายสามแสนกว่าบาทพี่น้องงวดถึกๆเจ็ดพันบาทตลอดสัญญาเอาเท่านั้นไม่เอาเยอะกว่านี้เอาเท่านั้นโอ้โห กูว่าจองให้ท่านวัยรุ่นวัยรุ่นเขียวพลังใบจองให้ท่านนะฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว รับจบที่ศูนย์บาทเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครเผาถ่านตัดไม้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มาสิครับรับจบศูนย์บาทผ่อนเจ็ดพันวัยรุ่น เครื่องด้วยเครื่องด้วย โอ้ remap กล้องกูกินยาไม่ได้ กูว่าแล้วคือจวดจัดแค่ นะคือจวดแค่ อุ้ยรถกระเขียวรีวิวในปลายครับพี่น้อง นะมาปีสิบสาม สองจุดห้า แอล ที ตัวท็อป สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อย่าพึ่งกูไม่ขายกูจะลดให้ สองหมื่น สำหรับลูกค้าที่ดูผ่านออนไลน์เหลือขายคือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถือใจว่าพี่น้องวัยรุ่น เอฟ ซี ออกรถศูนย์บาทงวดผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ตลอดสัญญาวัยรุ่น เอฟ ซี ชอบไหมมักบองามบอถือใจบอคอมเมนต์ด้านล่างสุดบอ คลิปหน้าอยากดูอะไรไอเสมคนนี้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้องนะพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก๋วเดี๋ยวส่งเสือ เอฟ ซี ไปให้ครับพี่น้องวัยรุ่นแก๋ว